ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว แล้วก็สมาทานศีลแล้ว ก่อนจะฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ก็อย่าลืมรวบรวมกำลังใจ ให้เป็นสมาธิ พยายามคิดอยู่ว่าอะไรมันเป็นนิวรณ์ นิวรณ์ห้าประการรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงกำจัดมันไปเสียหมด ทรงจิตคิดไว้อยู่เสมอว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกหิตวา เนื่องแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอทำผ้ากาสาวพัดเพื่อแจ้งสิ่งพระนิพพาน สำหรับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ตั้งใจว่าเราปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน พยายามทรงอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน และทรงจรณะสิบห้าให้ครบถ้วนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่ใช้เขาจะใช้คำว่าไม่สำเร็จ ถ้าอารมณ์ของท่านทรงอย่างอย่างอย่างนี้แล้วอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นของไม่หนัก แล้วก็กรรมฐานส่วนใดที่ท่านคล่องอยู่ทำอยู่ก็ทำไปตามนั้น สำหรับปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้ก็มาเล่าสู่กันฟังถึงว่าท่านผู้หนึ่งปฏิบัติมาแล้วเท่านั้น ท่านชอบใจตรงไหนเอาตรงนั้นไปใช้ หรือไม่ชอบใจเลยชอบในตำรับตำราหรือคำสอนที่สอนมาแล้วตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นไปตามอัธยาศัยของท่าน วันนี้ท่านพาดหัวข้อว่า คาถาเรียกจิต คำว่าคาถาเรียกจิตไม่นี่ไม่ใช่คาถาหนุ่มเรียกสาวสาวเรียกหนุ่มไม่ใช่อย่างนั้น เรียกจิตของตนเอง ตามบันทึกของท่านนะท่านบันทึกย่อผมจะอ่านไป ว่าอิติสัมมาสัมพุทธัสสะ มะมะจิตตัง ท่านกล่าวว่าพระคุณท่านได้โปรดเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที คำว่าพระคุณท่านก็หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าท่านบอกว่าทุกเวลาทุกขณะจิตท่านทรงอยู่ในปัญญาพละสมาบัติตลอดเวลา ฉะนั้นการจะเอาจิตเข้าไปเห็นใครพบกับใครมันเป็นของไม่ยาก เหมือนกับที่เรามีอาหารอยู่ในปากจะกลืนกินอะไรมันก็ได้ อภิญญาพระสมาบัตินั้นไม่ใช่สตางค์อยู่ในกระเป๋า ว่าถ้าเรามีสตางค์ในกระเป๋าเราจะใช้เมื่อไรก็ได้บางทีสตางค์ในกระเป๋าเนี่ยเราไม่มีที่จะซื้อกินมันก็กินไม่ได้ สำหรับท่านที่ทรงอยู่ในอภิญญาพระสมาบัติเหมือนกับอาหารที่อยู่ในปาก เคี้ยวไว้เรียบร้อยแล้วจะกลืนเมื่อไรก็ได้ไม่ง่ายกว่ากันอย่างนี้ ท่านบอกว่าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ทั้งนี้เพราะอะไรเนาะท่านเขียนว่ายังไงอ่านไม่เคยออก <coughs> ท่านบอกว่ากลางคืนที่แล้วมานี่หมายถึงว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม เมื่อถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานตอนกลางคืน จิตมันพล่าน ทำสมาธิไม่ค่อยทรงตัว แล้วก็นอนไม่หลับ แล้วก็ได้ผลไม่แน่นอนแถมนอนไม่หลับคือมันมันดอกแดกดอกแดกดอกแดกมันส่ายไปส่ายมาคุมอยู่เหมือนกัน แต่มันคอยจะไหลซ้ายจะไหลขวานี่มันต้องเกี่ยวกับร่างกาย ท่านบอกว่ากลับมาวันนี้ ได้พบอิทธิคือผู้หญิง เป็นนั้นว่าตอนกลางวันท่านผู้หญิงเขาสาวท่านก็ขึ้นไปมาก ขึ้นไปท่านไม่ขึ้นไปเปล่าท่านไปยั่วไปเย้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านก็ไปชวนศึก ก็ดีเหมือนกัน วันนี้สมัยใจมันทำไมจะเกิดสู้เขาไม่เคยได้ก็ไม่รู้แต่ไม่ถึงก็สู้ไม่ได้ใจมันเริ่มรวน อันนี้ขอท่านทั้งหลายจำไว้ให้ดีนะ ว่าการเจริญพระกรรมฐานน่ะถ้าจิตยังไม่ถึงที่สุดคือยังไม่ถึงอรหัตผลเพียงใด <coughs> อารมณ์สร้างของจิตยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้เฒ่าท่านบอกว่ามันสร้างก็จริงแต่ว่าจิตยึดกุศลเป็นสำคัญ แต่ก็ทรงตัวมันก็อยู่ มันพยายามใส่ออกท่านั้นท่านนี้ ในเวลาที่เจริญกรรมฐานในคืนที่ยี่สิบสี่ท่านจึงได้มาโปรดเมตตาบอก ท่านบอกว่า ให้ทำให้แจ้งด้วย ใช้ทุกขณะ ที่จิตพล่านหมายถึงว่าคาถาบทเมื่อกี้นี้ คาถาบทที่ว่าอิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง ถ้าเวลาใดที่จิตไม่เกิดการฟุ้งซ่านขึ้นมา ให้ทิ้งคำภาวนาอย่างอื่นเสียหมด กำหนดจับอารมณ์ให้ใจเข้าออกว่าคาถานี้ตามสบาย กำลังของสมาธิจะรวมตัวได้รวดเร็ว จำกันให้ดีก็แล้วกันนะ ผมขอว่าซ้ำอีกอันหนึ่ง ว่าอิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง นั่นก็อย่าย่องเอาคาถานี้ไปเรียกผู้หญิงไม่เรียกผู้ชายเขานะเขาไม่มาหรอกมันเรียกจิตของเรา ท่านบอกว่าไอ้ที่จิตมันพร่านนี่ไม่ใช่พร่านเพราะผู้หญิงเขามายั่ว มันพร่านเพราะโรคทางกระเพาะมันกำเริบ นี่ร่างกายถ้าว่ามันมีโรคเบียดเบียน ประสาทมันก็ไม่ทรงตัวจิตมันก็พร่านได้จงอย่าสงสัยในตัวเองคิดว่าไปหลงไหลใฝ่ฝันในบรรดาสตรีทั้งหลายเหล่านั้น เธอมายั่วมาเย้าเป็นจริยาของมาร ได้คำว่ามารในที่นี้ท่านกล่าวว่าจงอย่าคิดว่าพวกนั้นเขาเป็นมาร แต่ความจริงพวกนั้นเข้ามาตามหน้าที่ แต่ถ้าอารมณ์ของเราไม่ดีจงคิดว่าจิตของเรานี่เรามันเป็นมาร มันมีสันดานหยาบรู้ว่าอะไรไม่ดีทำไมจึงไปหลงไหลใฝ่ฝัน นี่ท่านว่าอย่างนั้น ท่านว่าอย่างนี้แล้วก็ฟังของท่านไว้นะ ว่าผลจะเป็นยังไง จำไว้ให้ดี ท่านบอกว่าเวลายี่สิบสี่นาฬิกา โรคมันก็กำเริบขึ้นมา นั่งยันเวลาเท่าไหร่นะยี่สิบนาฬิกาสามสิบลงมือ ยี่สิบสี่นาฬิกาเจ้าโรคกระเพาะมันก็พังดันขึ้นมาจุกน่นเสียดนี่อาจเกือบจะหายใจไม่ออก ตอนนี้เองก็อารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าขันธ์ห้ามันเลว เลี้ยงมันแล้วทนุถนอมมันแล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะทำก็กินอยู่กินยาป้องกันไว้แล้วแต่มันก็ไม่ทรงตัว เวลานี้อาการเสียดอาการจุกมันแน่นเข้ามาถึงในอกเกือบจะหายใจไม่ออก ก็เลยตัดสินใจว่าตายใช้ได้ก็ดี เองพังไปซะเถอะเจ้าขันธ์ห้าที่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณคน เราปรนเปรอเจ้าเท่าไรเจ้าไม่มีความรู้สึก เราจะทำความดีเจ้ามารบกวนก็ดีแล้วเชิญพังเธอกับฉันแยกกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าอย่างเจ้าเราเกลียดซะยิ่งกว่าสุนัขเน่าอีก นั่นท่านบอกว่าอารมณ์ใจท่านเป็นอย่างนั้นเกลียดมันจริงๆไม่ต้องการมันอีก ตอนนี้ท่านบันทึกว่าพระก็หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จ มาแล้วก็ทรงสั่งว่า นี่คืนนี้เนี่ยใจมันแย่งกันนักนะ คำว่าใจมันแย่งกันก็หมายความว่าไอ้การเจริญกรรมฐานน่ะ เดี๋ยวจะภาวนาบทนั้นเดี๋ยวจะภาวนาบทนี้เดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนั้นเดี๋ยวจะพิจารณาอย่างนี้ ถ้าอารมณ์มันแย่งกันอย่างนี้แล้วการบรรลุมรรคผลมันจะช้า ทำให้มันทรงตัวเรียงตามลำดับ การเรียงตามลำดับก็วัดกันมาตั้งแต่หนึ่งจับอนาปานุสติกรรมฐาน ควบกับพุทธานุสติกรรมฐาน หลังจากนั้นก็จิตทรงพรหมวิหารสี่ จับกายคตานุสติ มรณานุสติอุปสมานุสติ และอริยสัจ ว่ากันมาตามลำดับให้จิตมันทรงตัว ท่านเรียงไว้ว่ายังไงนะ ผมขอย้อนอีกนิด ท่านบอกว่าท่านสั่งว่าให้ทำตามลำดับเพราะจิตเรามันยุ่ง องค์ภาวนาผ่านลำดับไม่เป็นเรื่อง ท่านบอกว่า แล้วก็เพ่งสังโยชน์เข้า เมื่อองค์ภาวนาผ่านลำดับมาแล้วจิตหยุดให้เพ่งสังโยชน์คือจับสังโยชน์สิบ วัดดูว่าเวลาเนี่ยสังโยชน์สิบรายการเราตัดตัวไหนไปได้แล้วบ้าง ที่ตัดได้แล้วมันทรงตัวไหมถ้ามันไม่ทรงตัวแสดงว่าเราตัดไม่ได้จริง ถ้าส่วนใดที่ทรงตัวอยู่อันนั้นได้จริง นี่จะว่าอย่างนี้นะจำไว้ให้ดีนะ ว่าสังโยชน์สิบรายการนี้ต้องกำหนดไว้เสมอพิจารณาไว้เสมอว่าจิตอะไรเอาของเราสามารถชนะมันจุดไหนได้แล้ว นั้นตัดต่อไปว่า ท่านเขียนไว้ว่าเวลาเช้ามืด นี่เป็นอันว่ายี่สิบสี่นาฬิกาผ่านไปแล้วนี่ท่านไปเลือกเวลาไหนก็ไม่ทราบ เช้ามืดเวลาสามนาฬิกาก็งงเงงงเงขึ้นมาอีก เป็นอันว่าคงจะนอนประมาณสักหนึ่งชั่วโมง แต่การนอนด้วยปัญญาพระสมาบัติหรือการนอนด้วยสมาบัติหรือการนอนด้วยการทรงสมาธิ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวก็ดีกว่าการนอนธรรมดาแปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็มีความอิ่ม ขึ้นมาก็ไม่รอแล้วและเรื่องล้างหน้าไม่มี มันเสียเวลานอกจากจะปวดอุจจาระปัสสาวะนั่นถึงจะไป ตื่นขึ้นมาปั๊บใจมันจับคำภาวนาพิจารณาอารมณ์ติดสังโยชน์ ว่ามีความรู้สึกตัวมารู้สึกว่าใจมันยังพิจารณาสังโยชน์ยังสังโยชน์อยู่ นี่การนอนหลับไปด้วยกำลังของสมาธิมันเป็นอย่างนี้เวลาหลับมันก็ทำมันเองด้วยแต่เราไม่รู้สึก พอตื่นขึ้นมารู้สึกตัวใกล้หลับใกล้ตื่นรู้สึกตื่นน้อยๆคือตื่นไม่เต็มตัวครึ่งหลับครึ่งตื่น จิตจับพิจารณาสัญญาดีก็ทำต่อไปท่านบอกตอนนี้ดีมาก ตอนเช้ามืดมีอารมณ์แน่นสนิทชิดเชื้อสังโยชน์ทุกตัวรู้สึกว่าไม่มีจิตเกาะ มันสลายหายไปเหมือนกับธุลีที่ปราศจากการแปดเปื้อนในภาชนะ ในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่าปรากฏว่ามีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการพวยพุ่งมาจากฟากฟ้า สว่างจ้าทั้งหกสี ถ้าปรากฏว่ามีพระโรปโฉมขององค์สมเด็จพระมหามุนีปรากฏชัด ทรงแย้มพระโอษฐ์น้อยๆอย่างที่รัชนีบันทึกไว้น่ะถูกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงแย้มน้อยๆไม่เห็นในฟัน ไม่เหมือนพวกเราฟันสามสิบสองซี่ดีไม่ดี หัวเราะถ้าเห็นฟันทั้งสามสิบหกซี่ก็มีคือมันลิ้นไก่กับอะไรลิ้นไก่กับลิ้นใหญ่มัน มันผสมผสานกันเข้ามาก็กลายเป็นฟันสามสิบหกซี่ ของท่านยิ้มน้อยๆรู้สึกว่ายิ้มยิ้มนิดๆแย้มแย้มพระโอษฐ์เขาไม่เลยเขาไม่ได้ยิ้มแค่แย้มแย้มพระโอษฐ์ แต่ไม่เห็นไรฟัน เมื่อองค์สมเด็จพระยิตพระวิชิตมารทรงแสดงพระองค์ชัด สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ก็ได้มีพระพุทธฎีกาว่าสัมภเกสี เธอพร้อมไปด้วยอาอะไรมรรคทั้งสองแล้วนะอริยมรรคทั้งสองแล้วนะ อริยมรรคทั้งสองนี่หมายถึงอะไรนะ ท่านบอกว่าอันนี้ท่านบรรเทาบันทึกไปบอกท่านแก้สงสัยว่า นี่เป็นผลของเอกพิชี เอกพิชีนี่ก็หมายถึงว่าพระโสดาบันมีสามขั้นสัตตกตุงโกลังโกละเอกพิชี ระหว่างนี้เธอเป็นเอกพิชีแล้วแล้วก็กำลังเสวยผลของเอกพิชี สำหรับผลของเอกพีชีนี้จะต้องรักษาผลนี้ไปอีกสามวัน ท่านฟังมาตอนต้นท่านคงจะเข้าใจ ว่าเอกพีชีนั้นท่านผู้นี้ท่านได้มากี่วัน ท่านวันนั้นบอกภายในเจ็ดวันหมายว่าห้าวันนี้ จากนี้ไปห้าที่วันเธออีกห้าวันเธอจะเข้าเอกพีชี พอเข้าเอกพีชีแล้วต้องรักษาผลเอกพีชีไปอีกสามวัน นับตั้งแต่นี้ไปคือวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เธอจึงจะเต็มกำลังผลของเอกพีชีนี่ทรงตัวอยู่เพียงแค่สามวันเอกพีชี เป็นนั้นว่าเข้าใจกันแล้วนะ เล่าสู่กันฟังจะอธิบายมากเสียเวลาเรื่องของท่านยาวอยู่ ท่านบันทึกว่าวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก วันนี้มีอาการประหลาดมาก ตอนเช้าทำ เริ่มทำพระกรรมฐานฉันข้าวเสร็จ เข้าห้องจับอารมณ์กรรมฐานเอาจิตเข้าอภิญญาพระสมาบัติ ใช้เวลาผ่านไปเพียงสิบนาที แต่เข้าอภิญญาพระสมาบัติปั๊บก็เข้ากันเลยทรงตัวดิ่ง มีคนมาเคาะประตู เคาะประตูเรียกแกเคาะเบาๆเฉยแค่เคาะดังๆก็เลยต้องลุกไปต้องวางอารมณ์ ทรงอารมณ์ไว้เพียงแค่ปฐมฌาน พอเปิดออกไปก็เปิดพบพระท่านผู้หนึ่งที่กำลังกำลังมีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันอยู่ ก็คุยกันท่านให้ทัศนะพอสมควรท่านคุยอยู่ประมาณสามสิบนาทีท่านก็ลากลับ ลากลับจะขยับเข้าห้องก็มีญาติโยมมาอีก เอาก็คุยกับท่านเป็นว่าตอนเช้านี่ รู้สึกว่ามีผลน้อยไปหน่อย เพราะแขกไม่ว่างแต่ในขณะที่คุยอยู่กับแขก จิตก็ทรงอยู่สองระยะคือ อุปจารสมาธิบ้างปฐมฌานบ้าง ขณะใดที่แขกพูดใช้อารมณ์ปฐมฌาน ขณะใดที่จะคุยกับแขกใช้อารมณ์อุปจารสมาธิ ท่านบอกว่าอาศัยที่การเวลาผ่านไปทำได้น้อยเกินไปก็คงไม่ค่อยมีความสบายใจนัก แต่พอแขกผ่านไปก็เริ่มทำใหม่อารมณ์ใจโปร่งใจนี่โปร่งดีมาก มีอารมณ์เป็นสุขถึงแม้ว่าใครเขาจะมาคุยใครเขาจะขัดคอก็ไม่มีอารมณ์กระทบกระทั่ง มันโปร่งมีสบายสบายอารมณ์เย็นเย็นมีความสุขคล้ายๆกันนั่งอยู่นิพพาน ในขณะนั้นมาแขกไปแล้วก็เห็นองค์สมเด็จพระพิชิตมาร แล้วก็บรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายที่นิพพานไปแล้วมากมาย พร้อมทั้งเทวดาและพรหม มากันเยอะเต็มไปหมดทั่วจักรวาลเต็มจักรวาลมอยมองไปทางไหนก็เห็นเต็มพรึบพรับไม่มีจุดว่าง สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าจงทำวิปัสสนา ถ้าว่าอย่างนั้นนะ ให้ทำวิปัสสนา ขณะที่ทำวิปัสสนาคือจับอริยสัจ พอจับอริยสัจแล้วก็มาจับสังโยชน์เข้ามาเทียบกับอริยสัจ แล้วก็มาตัดเอาใช้อารมณ์ตัดอวิชชาคือฉันทะกับราคะ ทำอย่างนี้มีจิตทรงตัวดีมีความสบายมีความโปร่ง แล้วก็มีเสียงบอกว่าเวลานี้เธอ มันเหลือแต่มานานุสัยเท่านั้นรู้จักไหม รู้จักมานานุสัยเพราะว่ามานะที่เป็นอนุสัยความไม่ไอตัวมานะน่ะมีนิดนิด ไอตัวมานะน่ะมันมีนิดนิดหน่อยหน่อยการถือตัวถือตน ถ้าบอกเหลือแต่มานานุสัยกับอะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ตามบันทึกของท่านนะ จำไม่ได้ได้ยินเสียงเท่านั้นแล้วจิตโปร่งสบาย ต่อมาปรากฏนิมิต เห็นคนถือมีดมาสองเล่ม เขาโยนให้เราเล่มหนึ่ง แล้วเขาก็เอาไว้เล่มหนึ่งเขาบอกว่าลุกขึ้นมาสู้กัน ถ้าเก่งจริงคือเชิญลุกขึ้นมาสู้กัน ตามบันทึกท่านบอกว่าเราบอกเขาว่าเราไม่เอา เมื่อเขาอยากจะฟันก็ตามใจ เชิญเขาบอกเขาว่าเชิญสิคุณ อยากจะฟันแขนฟันขาฟันคอผ่านอกก็ตามใจเวลานี้ฉันไม่เอาไอ้ขันธ์ห้านี่ฉันเกลียดมาเต็มทีแล้ว ถ้าเธอต้องการช่วยสับให้มันพังเสียเดี๋ยวนี้ฉันจะได้มีความสุข พอพูดจบคนนั้นเขาก็พูดว่าแล้วกันเรา เสียท่าเสียแล้ว เราโดนพระอรหันต์เล่นงานเขาแล้วเดี๋ยวนี้ อันนี้เรานี่แย่จริงๆพระองค์นี้เรานึกว่าเป็นพระธรรมดาจะลองดูสักหน่อย ที่แท้ก็กลายเป็นพระอรหันต์ไปเสียแล้วเลยเนี่ย เราผิดถนัด แต่อย่าลืมว่าว่านิมิตอันนี้เนี่ยท่านท่านหลายถ้าบังเอิญไปพบเข้าจงทราบว่า แต่ไม่ทราบฉันได้ก็ดี แต่แม้ถึงแม้จะทราบจะรู้ก็ไม่แน่นักเวลานั้นถ้าจิตเราไม่ดีจริงๆมันก็ชักจะยุ่งๆเหมือนกัน ถ้ามีมีดเก่งคนละเล่มฟันก็ฟันกันถ้าเราจะตายคนเดียวมันไม่สมควรเราอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ แต่ที่ท่านไม่คิดอย่างนั้นเพราะเวลานั้นอารมณ์ใจท่านโปร่งเขาบอกว่าเสียท่าเสียแล้วเรามาเจอพระอรหันต์เขาแล้ว ตามบันทึกของท่านท่านบอกว่าเสียงเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่ากำลังใจของเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นอย่างนั้น เราไม่เคยคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ เป็นแต่เพียงความรู้สึกคิดไปแต่เพียงว่าไอ้ตัวเรานี้ มันจะมีความดีสักเล็กน้อยหรือเปล่าก็หาไม่ชักสงสัยตัวเอง ว่าความดีที่เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานบุญทานที่ทำมาแล้วทั้งหมด มันยังอยู่บ้างหรือเปล่าแล้วมีอะไรหวั่นไหวตรงนั้นไหนบ้างไหม สังเกตดูใจว่าเวลาที่เขาทำท่าจะเข้ามาฆ่าอารมณ์จิตมันหวั่นไหวมันเสียดายใจมันเสียดายร่างกายมันหรือเปล่า มานั่งนึกว่าคนนี้นี่เขาไม่ยั่วเราดีไม่ดีเขาจะมาหลอกเราว่าเป็นพระอรหันต์เราเชื่อไม่ได้ ถ้าถ้อยคำใดไม่เป็นถ้อยคำขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะเป็นใครก็ตามถ้ามาพูดเรายอมเชื่อไม่ได้ ดีไม่ดีจะกลายเป็นพญามารมาแกล้งหาว่าเราเป็นพระอรหันต์ และเราก็จะทิ้งความดีไม่ปฏิบัติความดีต่อไป เราจะรับฟังท่านผู้เดียวคือองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเท่านั้น แต่องค์สมเด็จพระพักวันก็ไม่ได้บอกนี่ว่าเราจะเป็นอรหันต์ในวันนี้ เป็นแต่เพียงว่าจะทรงเอกวิชีไปอีกสามวันคือยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ต่อมาท่านบันทึกว่ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก เวลาเช้าเดินทางไปนครสวรรค์ กับพระที่เขาแต่งตั้งว่าเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอย่าขอออกชื่อเลย พระองค์นี้ท่านพระไม่ใช่พระพระพระ แปะแปะไว้นั้น ขณะที่เดินปานทางทางไปกับท่านแม่ตาไม่ค่อยดีวันนี้หนังสือก็อ่านไม่ค่อยออก ท่านบอกว่าอารมณ์มีความผ่องใสเป็นกรณีพิเศษนั่งรถไปลมมันโชยมาใจสบายอารมณ์ผ่องใส ใครเขาจะคุยกันยังไงก็ไม่ได้สนใจแต่เขาถามก็หันไปพูดกับเขาแต่เขาไม่ถามใจก็สบาย เวลานี้ใช้วิปัสสนาญาณตัดปัญจขันธ์ เป็นอารมณ์ ไม่มีความรู้สึกว่าขันธ์ห้าของเราขันธ์ห้าของเขาขันธ์ห้าของใครมันเป็นตัวเป็นตน มองแล้วมันมีสภาพเหมือนอากาศธาตุ ถ้าจะไปดูเวลาที่มันรวมตัวความรู้สึกรวมตัวเห็นมันมันคล้ายๆสุนัขเน่า ไม่มีความไม่ไม่มีเยื่อไม่มีใย เพียงกล่าวว่าวันนี้มีความสุขที่สุดในชีวิต ซึ่งไม่เคยมีในกาลก่อนมันเป็นความสุขเยือกเย็นมีอารมณ์เบา จัดว่าเป็นนิรามิสสุขคือสุขที่ไม่อิงอมิตรไม่อิงวัตถุไม่อิงสีสันวรรณะไม่อิงอารมณ์ใดๆทั้งหมด มันสุขเพราะจิตมันว่างจากอุปาทานขันธ์ เมื่อกลับมาถึงวัดเวลา สิบสามนาฬิกาเศษ มาถึงแล้วก็เข้าห้อง แขกไม่มีเขาคงมาหาแล้วเขากลับไปหมด เข้าห้องเจริญสมาธิปรารภถึงจิต ปรารภถึงจิตของ คนว่านิมิตเมื่อคืนนี้ จิตเหลือแต่มานานุสัย ก็จัดว่าเป็นพระอริยบุคคลปานกลาง คือเอกพีชีเต็มที่หรือว่าอนาคามีนี่สงสัยตัวเอง แต่เมื่อคืนที่แล้วมาเองคือเมื่อคืนเมื่อใหม่ๆทำไมเมื่อคืนที่ผ่านไปใหม่ๆเกิดมีกามารมณ์ขึ้นมานิดหนึ่ง อารมณ์รู้สึกนิดหนึ่งแล้วก็ดับได้ โดยฉับพลันเลยเกิดความสงสัยว่า เราจะได้เป็นพระอริยะเอกพีชีแน่แล้วหรือนี่สงสัยตัวเองในความจริงเอกพีชีก็ยังมีในกามราคะ แต่มิตรนี้นิดหนึ่งท่านก็สงสัยตัวเองสิอีก ท่านบันทึกต่อไปว่าหรือว่าเป็นความคิดเลื่อนลอย อยากอาจจะกลายเป็นการคลั่งอารมณ์ไปก็ได้ ก็เป็นไปได้ แต่ความจริงแล้วเมื่อพิจารณาแล้วจิตขนาดนี้ดูเหมือนว่าจะเกลียดผู้หญิงจริงๆเห็นสภาพสตรีทั้งหมดมันสกปรกโสมมหาที่สะอาดไม่ได้ เพราะเป็น เป็นเชื้อก่อให้เกิดราคะและตัณหา เมื่อเจริญสมาธิ ก็เกิดอาการสงสัยในผลอยู่ เวลานั้นได้พบองค์สมเด็จพระทศพล โปรดมาให้โอวาทว่าโสดาบันนั้น เป็นผู้ได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานถึงฌานสี่ เมื่อจิตมั่นแล้วมีปัญญาเล็กน้อยในการพิจารณาขันธ์ยังมีความหวั่นไหวหวั่นไหวอยู่ที่จำให้ดีนะ ว่าอารมณ์ของพระโสดาบันยังมีความหวั่นไหวอยู่มาก ท่านกล่าวท่านบอกมากกว่าความมั่นคงคือมีความหวั่นไหวมากกว่าความมั่นคง แต่ว่าสิ่งใดที่ได้แล้วไม่กลับถอย เชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรัย ถ้าเป็นฆราวาสก็มีศีลห้าบริสุทธิ์เป็นพระก็มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ แต่ถ้าว่ายังมีการร่วงอกุศลธรรม ที่ไม่เป็นโทษอยู่ มีรักมีร่วมรักมีบุตรมีโกรธแต่ไม่ด่าหรือไม่ทำร้าย อย่างหนัก หมายความแล้วก็ ยังมีความต้องการความร่ำรวยในทรัพย์ ติดในทรัพย์ที่ได้มาโดยชอบธรรมเป็นต้นเอาละท่านทั้งหลาย เวลาหมดไปแล้วประเดี๋ยวข้าเศษจะหมดก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้